ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดเชียงใหม่ POC ชั้น 3 อาคารอำนวยการ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ภายใต้การรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลอุบัติเหตุทางถนน โดยมีนายชัชวาล ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงอาสาสมัครป้องกันภัย และภาคีเครือข่าย เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ มีเป้าหมายในการลดจำนวนอุบัติเหตุ ลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตให้ได้น้อยลงร้อยละ 5 ของค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลัง โดยกำหนดมาตรการพิเศษ คือติดตั้งสัญญาณไฟวับวาบ กรวยยาง บริเวณจุดเสี่ยง เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน ให้ระวัง การดำเนินการเข้มข้นในอำเภอเสี่ยง จัดทำมาตรการชุมชน วิเคราะห์สถานการณ์ แยกเป็นรายตำบล เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน การเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายด้วยนวัตกรรม ด้วยกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติ ผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย และผู้ฝ่าฝืนกฎจราจร รวมถึงเพิ่มความปลอดภัยในสถานที่เฉลิมฉลอง ขอความร่วมมืองดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การตั้งจุดบริการ จุดอำนวยความสะดวก และจุดพักรถให้ประชาชน นอกจากนี้เน้นย้ำในด้านการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจ สร้างการตระหนักรู้ให้กับประชาชนในทุกช่องทาง จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน